I กับ I am ใช้ต่างกันยังไงนะคะ ถ้าสมมติว่าใครยังงงอยู่เนี่ย คลิปนี้ติน่าจะมาอธิบายให้ง่าย ๆ เลย ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดู I ก่อนเลยนะคะ I เนี่ยเอาแบบโครงสร้างประโยคพื้นฐานง่ายๆเลยนะ ถ้าสมมติว่าใครยังงง I หรือ I am เนี่ยติน่าเดาว่าพื้นฐานเราอาจจะยังไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปทำอะไรให้มันซับซ้อนโอเคป่ะอย่าเพิ่งคิดไปคิดอะไรให้มันยุ่งยาก คิดแค่นี้เลย I ตามหลังด้วยคำกริยา จบนะคะ I ตามหลังด้วยคำกริยา เช่น I work ฉันทำงาน I เป็นประธาน work เป็นกริยา I work จบ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะมาพูดว่า I am work ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่าติน่าบอกแล้วว่า I ตามหลังด้วยคำกริยา ถูกไหม I work I study ก็คือฉันเรียนอ่ะเรียนที่ไหนก็พูดไป I study at จุดๆๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามหลังด้วยคำกริยา หรือ I love you จำประโยคนี้ได้ง่ายๆ I love you I ตามหลังด้วยคำกริยา และเป็นคำกริยาที่เป็นคำกริยาแท้ กริยาแท้คืออะไร คือมันไม่เปลี่ยนรูป มันมีการเติม d มันไม่มีการเติม ing มันไม่มีการเติม ses มันไม่เติมดอยอะไรทั้งสิ้น โอเคไหมจำมาไว้ว่ามันไม่เติมดอยอะไรทั้งสิ้น โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย I ตามด้วยคำกริยา กริยาแท้คือเวลาเราเปิด dictionary อะเรามันขึ้นคำไหนมาไออันนั้นแหละคือคำกริยาแท้ I work I love I like I feel I walk I stand ทุกอย่างนะคะคำกริยาแท้ตามหลัง I และทีนี้ I am เมื่อไหร่ที่ใช้ I am นะคะเวลาที่เราใช้ I am เนี่ยติน่าจะแบ่งให้เป็น สี่ ประเภทง่ายๆนะคะอย่างแรกเลยคือคำคุณศัพท์คำคุณศัพท์คืออะไรคำคุณศัพท์คือคำที่ใช้บอกลักษณะ เช่น I am beautiful ฉันเป็นคนสวยนี่นะคะเราก็ใช้ I am เราจะไม่ใช้ I beautiful เพราะว่าอะไร เพราะว่าบอกไปเมื่อกี้ไง I มันตามด้วยกริยาโอเคไหม I มันตามด้วยกริยา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า beautiful มันเป็นคำคุณศัพท์มันบอกลักษณะ ถูกไหมคุณศัพท์คือบอกลักษณะ มันจะใช้ I เฉยๆได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ มันจะต้องเป็นอะไร มันจะต้องเป็น I am I am beautiful ฉันสวย I am smart ฉันฉลาดอ่า I'm good นะคะ I'm good อันนี้ใช้บ่อยก็คือเวลาที่มีใครถามเราว่าเราสบายดีไหม เราอยากตอบว่าสบายดี เราสามารถตอบได้เลยว่า I'm good นะคะ โดยที่เมื่อกี้ตีน่าพูดว่า I'm นะคะ ก็คือมาจากคำว่า I am แล้วก็ย่อเอานะคะ I am เวลาย่อจะไม่ใช่ am ไม่ใช่ m m แบบสระแอออ่างมอไม้อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ แต่มันคือ I'm วิธีการพูดได้ง่ายคือให้เราพูดคำว่า I แบบเขินอายอ่ะเขินอายแล้วลงท้ายด้วยเสียงมอมานะคะ กลายเป็น I'm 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 good I'm good นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปฝึกพูดดู โอเค ต่อไปอย่างที่สองนะคะก็คือตามด้วยคำนาม แต่ถ้าสมมติว่าตามด้วยคำนามเนี่ยเราจะต้องมี a หรือมี an นิดหนึ่งนะคะ หรือบางทีมี the แต่ว่าเอาง่ายๆก่อนมี a หรือมี an เช่นเราจะบอกว่าเราเป็นนักเรียนอ่าเราจะพูดว่าอะไร I am a student นะคะ โดยที่คำว่า student เนี่ยคือคำนามนะคะคำนามก็คือพวกคนสัตว์สิ่งของหรืออะไรเงี้ยนะคะ อันนี้คือคำนามทั้งหมด หรือ I am an accountant นะคะ accountant ก็แปลว่าอะไร แปลว่าพนักงานบัญชีนะหรือคนทำบัญชี แล้วทำไมถึงเป็น an นะคะทำไมถึงเป็น an เนี่ย ก็เพราะว่าคำว่า accountant นะคะ มันออกเสียงเป็นเสียงออ่างคำไหนก็ตามที่ออกเสียงเป็นเสียงออ่างนะคะ เราจะใช้เป็นคำว่า an เดี๋ยวติน่าใส่คลิปเสริมไว้ให้เนาะติน่าเคยพูดถึงเรื่องการใช้ a ใช้ an ใช้ the ไปแล้ว แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ I แล้วการใช้ I am เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคำนามนะ เราก็จะพูดว่า I am a หรือ an เราตามด้วยสิ่งที่เป็นคำนาม I'm a woman ฉันเป็นผู้หญิงอ่า I'm a teacher ฉันเป็นครู แล้วก็แถมให้อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้คือหลายคนเป็นมากคือทำอาชีพค้าขาย หรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ถูกไหม I'm a seller I'm a salesperson หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ เอาจริงๆเนี่ยการทำค้าขายซื้อมาขายไปอาชีพค้าขายเนี่ยพูดว่าเป็น business owner หรือเป็นเจ้าของธุรกิจได้เลย โอเคไหมจริง ๆ มันก็คือการทำธุรกิจเนี่ยแหละ แต่ว่าภาษาไทยเรานะคะ หรือว่าคนไทยเนี่ยจะชอบเลี่ยงคำว่าธุรกิจ เพราะว่าฟังแล้วมันดูทำไม ฟังแล้วมันดูห่างเหิน มันดูยิ่งใหญ่ มันดูใหญ่โตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เอาจริงๆมันคือธุรกิจนะคะ เราสามารถพูดได้เลยว่า I'm a business owner I'm a business owner แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นคำที่ดูแบบใหญ่โตไป คือเราขายของกระจุกกระจิก <laughs> ขายของออนไลน์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราสามารถพูดได้เลยว่าเราขายอะไร ก็คือ I sell จุดๆๆออนไลน์นะคะ ตรงช่องว่างเนี่ยเราก็เติมไปว่าเราขายอะไรนะคะ แล้วอันนี้ใช้ I แล้วนะ ไม่ใช้ I am แล้วนะ ใช้ I ไม่ใช้ I am เพราะว่าอะไร เพราะว่าคำว่า sell หรือคำว่าขายเนี่ยเป็นอะไร เป็นคำกริยาอ่าเริ่ม get ไหมเริ่ม get ไหมเราจะไม่พูดว่า I'm sell ไม่ เราพูดว่า I I ตัวเดียวเลย I sell เช่นถ้าสมมติว่าเราขายเครื่องสำอาง I sell makeup online อ่าสมมติว่าเราขายอะไรดีเราขายอ่าเราขายกระเป๋า I sell bags online อ่าเห็นไหมได้เหมือนกันแค่นั้นเอง หรือบางคนทำงานบริษัท อันนี้ตีน่าก็เจอมาหลายคนมาก ก็คือเราอยากจะพูดว่าเราเป็นพนักงานบริษัทใช่ไหมคือในภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าเราบอกเขาว่าเราเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยมันจะดูคลุมเครือมาก คือเขาจะงงว่าแล้วมันทำงานอะไร แล้วมันทำบริษัทอะไรตำแหน่งอะไรทำไมไม่บอกมา เข้าใจว่า โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าเราไปตมนะแล้วเขาถามนะว่าเราทำงานอะไร อย่าตอบว่าเราเป็นพนักงานบริษัทเฉยๆ โดยที่ไม่ลง detail ไม่ลงรายละเอียด ไม่งั้นมันจะดูมีลับลมคมใน คือทำงานบริษัทแล้วบริษัทอะไรแล้วทำอะไร ถูกไหมแต่ว่าถ้าเป็นแบบของคนไทยเนี่ยเราบอกแค่ว่าทำงานบริษัท คือคนก็ไม่ได้ถามต่อไม่ได้อะไร คือแบบอืมก็โอเคทำงานบริษัท แต่ว่าถ้าเราทำงานบริษัทเราควรจะบอกตำแหน่งไปเลย เรามีตำแหน่งอะไรเราก็ใส่ตำแหน่งนั้นไป แล้วก็ใช้ a ใช้ an นำหน้าอย่างที่ตินาบอก หรือเราจะพูดชื่อบริษัทไปเลยก็ได้ เวลาที่เราจะพูดชื่อบริษัทเนี่ยให้พูดแบบนี้ก็คือ I work for จุดๆๆ company นะคะก็คือใส่ชื่อบริษัทไปตรงจุดๆๆนะคะ เช่น I work for A B C company อ่านะคะก็คือฉันทำงานให้บริษัทนี้ I work for นะคะจำไปใช้ ต่อไปอย่างที่สามนะคะก็คือคำว่า I am เนี่ยจะตามด้วยคำกริยาที่เติม ing เวลาที่ตามด้วยคำกริยาที่เติม ing เนี่ยแปลว่าฉันกำลังทำสิ่งสิ่งนั้นอยู่นะคะ เช่นถ้าสมมติว่าฉันกำลังพูดอยู่อ่าอย่างติน่ากำลังพูดอยู่ใช่ไหมติน่าก็สามารถพูดได้ว่า I'm speaking I'm speaking นะคะก็คือฉันกำลังพูดอยู่ หรือฉันกำลังดูทีวีอยู่อ่ะสมมติดู YouTube แล้วกัน ฉันสมมติฉันกำลังดู YouTube อยู่ I'm watching YouTube แค่นั้นเอง I'm watching YouTube นะคะเวลาที่เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เราจะใช้ I am เราเติมด้วย verb ing เพราะฉะนั้นไม่งงแล้วนะ หลายๆ คนแบบถามว่า I watching ได้ไหม I เฉยๆแล้ว watching ได้ไหม ไม่ได้ก็บอกไปแล้วบอกไปแล้วว่า I ตามด้วยกริยา ช่องหนึ่งกริยาแท้ไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้น <laughs> จะกดทำไมจะกดทำไม แต่บางทีแบบบางคนถามวนไปวนมาไง ก็คือจำง่ายๆว่า I มันตามด้วยกริยา ถ้าสมมติว่ามันตามด้วยอย่างอื่นมันก็ใช้ I am อย่าง I am watching เป็นกริยาเติม ing โอเค เข้าใจ get ผ่าน ต่อไปอันที่สี่นะคะสุดท้ายนะคะ ก็คือคำกริยาที่เป็น verb ช่องสามนะคะหลายๆ คนจะคิดว่ากริยา verb ช่องสามเนี่ยมันคือลงท้ายด้วย en มันก็ลงท้ายด้วย ed หรืออะไรงี้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยไม่อยากให้ไปจำแบบนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีกฎตายตัว บางตัวมันก็เติม ed บางตัวมันเป็นรูปเดิม บางตัวมันก็เติม en หรือบางตัวไม่เติมอะไรเลยอะไรเงี้ยมันมีเหมือนกัน แต่วิธีการที่เราจะจำได้ง่ายๆนะพวกแบบกริยาสามช่องหนึ่ง สอง สามหรืออะไรเงี้ยฟังบ่อยๆ ฟังบ่อยๆ ดูหนังบ่อยๆ เราใช้บ่อยๆ แล้วเวลาใช้อย่าไปหวังว่าเราต้องใช้ถูกในครั้งแรก ถ้าเราใช้ผิดเราก็จะจำแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะทำได้ไม่ดี ไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะทำแล้วมันไม่ perfect มันไม่มีใคร perfect หรอก โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองพูดพูดไปก่อน ใช้ใช้ไปก่อน เราหัดเป็นคนช่างสังเกต เราก็จะเห็น verb หนึ่ง สอง สาม โดยที่ไม่จำเป็นต้องจำนะคะและทีนี้ I am ตามด้วย verb ช่องสามเนี่ยหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าเราเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำโอเคไหมเราเป็นผู้ถูกกระทำ เช่น I am hit by a bus ก็คือฉันถูกรถชน รถเมล์ชน รถบัสชน แต่ขอให้ไม่มีใครถูกรถชน ขอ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 โอเคไม่พูดเล่น แต่ว่าสมมุติไง ถ้าเราถูกชนเนี่ย เราจะใช้ I am นะคะ I am hit เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกกระทำหรือว่าคำง่ายๆคำนี้นะคะที่หลายๆ คนชอบแปลผิดก็คือคำว่า bore นะคะ B O R E bore นะคะคำว่า bore คำนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเบื่อ แต่แปลว่าทำให้เบื่อ โอเคไหมจำไว้นะคำว่า bore B O R E bore ไม่ได้แปลว่าเบื่อ แต่แปลว่าทำให้เบื่อ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าฉันเบื่อ เราจะต้องพูดว่า I am bored โอเคไหม I am bored bored แบบตาบอดเลยอะบอดแล้วออกเสียงดอเด็กให้ชัดๆนะ I am bored ห้ามแบบ bored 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 อะไรเงี้ยฝรั่งไม่รู้เรื่องนะ พูดไปเลยว่า I am bored โดยที่ประโยคนี้ถ้าแปลแบบตรงๆ เราจะแปลว่าฉันถูกทำให้เบื่อ ซึ่งมันก็คืออะไรก็คือฉันเบื่อนั่นเองโอเคไหมฉันถูกทำให้เบื่อก็คือฉันเบื่อนั่นเองหรืออีกคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่า tired นะคำนี้อ่านออกเสียงสองพยางค์นะ tired ถ้าเป็นคำกริยาจะแปลว่าทำให้เหนื่อยโอเคไหมมันไม่ได้แปลว่าเหนื่อยนะมันแปลว่าทำให้เหนื่อยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราจะบอกว่าฉันเหนื่อยเราจะต้องพูดว่า I am tired นะคะโดยที่เติมตัว d ไปมันเป็น verb ช่องสามเนี่ยเติมตัว d ไปแล้วพูดตัว d ให้ชัดๆพูดคำว่าเยิดเยิดพูดออกมาเลยเยิดแล้วพูดให้ชัดๆถ้าแบบไทยไทยไทยอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องพูดชัดๆพูดดังๆ I am tired แค่นั้นเลย I am tired แปลว่าฉันถูกทำให้เหนื่อย หรือฉันเหนื่อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือวิธีการใช้ I และการใช้ I am ถ้าสมมติว่าใครงงเรื่องการใช้ I am จำง่ายๆเลยว่า I มันตามด้วยคำกริยา ช่องหนึ่งไม่ต้องเติม ing ไม่ต้องเติม ed ไม่ต้องเติมดอยอะไรทั้งสิ้นจบนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากที่จะเรียนพื้นฐานภาษาอังกฤษให้แน่นกว่านี้ให้ดีกว่านี้นะคะติน่าเนี่ยตอนนี้มีคอร์สอยู่ชื่อว่า All in One ฟังพูดอ่านเขียนสำหรับผู้ใหญ่สำหรับคอร์สนี้เนี่ยตอนนี้มีโปรโมชั่นจนถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะจ๊ะใกล้จะหมดโปรแล้วจากราคา สองพันห้าร้อย บาท เหลือเพียง สอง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  โอเค สอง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  แล้วเวลาที่ติน่าสอนเนี่ยก็มาสอนง่ายๆแบบนี้แหละโอเคก็สอนง่ายๆแบบนี้แหละเข้าใจง่ายๆแบบนี้แหละสามารถที่จะนำเอาไปใช้ได้เลยถ้าใครอยากเรียนนะคะอยากที่จะพูดภาษาอังกฤษได้เบื้องต้นคอร์สนี้เนี่ยจะสอนเนื้อหาพื้นฐานให้เราสามารถที่จะไปพูดได้เลยพูดเบื้องต้นได้เลยแล้วก็เน้นให้เราเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดได้เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาที่เรางงเวลาที่เราเรียนภาษาอังกฤษมันคืออะไรมันคือเราพื้นฐานไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สนี้เน้นพื้นฐานเลยเน้นให้เรานำไปต่อยอดได้เลยเน้นให้เราสามารถที่จะนำไปพูดเบื้องต้นได้เลยโอเคเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆกับติน่านะคะคอร์ส All in One เลยฟังพูดอ่านเขียนสำหรับผู้ใหญ่จาก สองพันห้าร้อย เหลือ สอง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  แคปหน้าจอนี้มาโอเค สองพันห้าร้อย นะเหลือ สอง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  หมดเขตวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้นะคะ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ก็พฤศจิกายนเออหมดเขตวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนนะถ้าใครสนใจนะสามารถพิมพ์ว่าสนใจมาได้ข้างใต้นี้นะคะหรือว่าจะไปทักตีน่าใน inbox Facebook ก็ได้นะคะชื่อว่า Tina Taylor หรือว่าถ้าใครดูอยู่ใน YouTube เนาะสามารถไปทักไลน์ก็ได้นะคะ at tinavocab พิมพ์ตัว at ด้วยนะ at tinavocab นะคะสำหรับวันนี้ตีน่าก็มีเท่านี้ใครชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับคลิปความรู้ดีๆง่ายๆแบบนี้อีกนะคะวันนี้ตีน่าต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Love, love, love. Love, love, love.